ได้ฤกษ์ดีพอดีเลยนะคะ
ครับ
พี่ปูแป๊บนึงค่ะ
พี่ปูพี่ปู
อ้าว
พี่ปูเป็นไร
คุณแม่
พี่ปูเร็ว
ไม่เป็นไรอ่ะ
รองเท้าสูงเดินลำบากถอดรองเท้าก่อนไหมปู
ไปเลย
แซวแซว
5 4 3 2โอเคค่ะวันนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะบวงสรวงฮักหลายมายเลดี้เนาะเริ่มเปิดกล้องไปแล้วด้วยยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ ครับ ก็วันนี้ก็สนุกสนานครับเหมือนได้รวมญาตินะจริงๆแล้วบางทีแต่ละคู่แต่ละบ้านไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยการมาบวงสรวงวันนี้ก็นอกจากเรื่องทำพิธีการเป็นมงคลแล้วก็ได้มาเจอกันด้วยได้เริ่มพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความสนุกในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างพี่เติ้ลวันนี้เปลี่ยนแนวเป็นแบบว่า comedy อีสานอีสานเนาะ
ใช่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอีกเรื่องนึงเพราะว่าจริงๆแล้ว บริษัทไม่ค่อยได้ทำละคร หลังข่าวที่เป็นแนว rom-com นะครับแต่ว่ามันก็ยังคงความเป็น เรื่องมีเรื่อง conflict ของเรื่องที่เป็นดราม่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่รับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนแล้วก็น่ารัก ยิ้มดูแลยิ้ม
ยิ้มตาม
ฟินหรือเปล่าไม่รู้แต่หวังว่า คนผู้ชมที่ชมจะรักหลงรักในตัวละครของเราอะครับ
อาดาวเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้อาดาวได้ไปถ่ายมาบ้าง
ค่ะไปถ่ายมาถ่ายแล้วหลายคิวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยากนะเพราะว่ามันจริงๆในเรื่องอะดาวเป็นคนกรุงเทพมาแต่งงานกับคน ทางอีสานแต่ว่ามันก็ต้องมีพูดอีสานบ้างเนี่ยก็มีคุณครูทั้งหลายที่อยู่ในกองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันทุกๆคนเลยรวมทั้งคุณพระเอกของเราด้วย
พระเอกเป็นครู
คุณยูโร
ยูโร
คุณยูโร
รับสองหน้าที่เหรอคะ
ก็ช่วยได้บ้าง
ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ครับ ครับผม
เราใช้พระเอกแบบ
คุ้มค่าคุ้มค่า
เลือดอี
ใช่ใช่
คุ้มค่า
คุ้มค่าครับ
ค่าตัวสองเท่า
ใช่มีหลายคนมีทั้งคุณยูโรมีทั้งพี่วิทย์ที่ช่วยได้
พี่วิทย์ คุณวิทย์วันนี้ไม่ได้มาเล่นเป็นลูกชายก็ดีใจมากที่ก็ได้กลับมาบ้านอีกครั้งเลยเนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าก็ไม่ได้เล่นละครช่องเจ็ดหลายปีมา
นี่คุณจีนก็ถึงจะจบจากเมืองนอกแต่ว่าก็พูดภาษา
ก
ค่ะ
อีสานได้ด้วยเป็นคน
อ่าต้องโอ้โห
อันนี้ก็สอนด้วยเขาก็
อีสานจบเมืองนอก
นี่อันนี้ทีเด็ดเลย
สอนด้วยคือ มี
อันนี้ที่เด็ดโอ้ยนี่ลืมไม่ได้เลย
เลยคะ เออนั่นก็
อันนี้คืออีสานลึกบางทีพูดแบบงงอ่ะอีสานลึกเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อ่ะพระเอกนางเอกค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ยูโรเราหนึ่งแล้วได้พูดภาษาอีสานสองเปลี่ยนลุคด้วยใช่ไหมคะ
ครับเปลี่ยนลุคครับก็เป็นชาวไร่เป็นเจ้าของไร่
ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นออกแนวเซอร์ๆหน่อย
อ่าเซอร์
ครับผมมีหนวดมีเครา
อ่า
ผมยาว
สนุกไหมสนุกไหมไปโชว์ผมเลยสิเดี๋ยวที่จริงๆ
คุยกับผมมานี่แล้วออกมานี่เลยคุณอะ
อันนี้จะสั้นกว่าในละครนะก็คือบวงสรวงเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันจะรุงรังครับผม
ผมยาวใช่ไหมคะ อ๋อ อ่าฮะ
ฮะวันนี้ก็มาแบบเบาๆนางเอกผมก็ไม่ธรรมดานางเอกผมก็
อ่า นางเอกหมูเป็นไงคะ
หัว
ใช่
เฟี้ยวเลย
ทอง
ก็เปลี่ยนลุคเหมือนกันค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้พลิกบทบาทมาเล่นเป็น comedy บ้างนะคะ ก็เรื่องนี้ก็จะไม่ยอมคนแล้วนะ
ค่ะ
เราก็จะสู้คนแล้วทันคนแล้วนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ
เออ สู้พระเอกเราได้ไหมคะ
อ๋อต้องดูในละครค่ะ เราโชะชะโชะชะกันตลอดค่ะ
ครับ
เออแสบกันทั้งคู่ไหมพี่เติ้ล
ก็จริงๆตัวเรื่องของนางเอกด้วยความที่เขาแบบ เป็นคนแสบมากเลยแหละเป็นแสบมากแล้วก็เป็นเหมือนคนเมืองที่ถูกเลี้ยงดูมา เติบโตมาด้วยการที่แม่ไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ว่าเติบโตมาที่แม่ทำงานแล้วเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอาจจะมีแบบช่วงแกลบที่เขาไม่ได้เข้าใจกันแล้วก็เติบโตมาด้วยตัวของตัวเองอะไรเงี้ย เขาก็จะมีความเป็นคนที่แบบ วีงวีนแล้วก็พอมาที่ ต่างจังหวัดมาเห็นชีวิตของคนที่มัน slow life คนที่มันเขาใช้ชีวิตแบบ เรียวๆจริงๆมันก็ค่อยๆขัดเกลา
อ่าเริ่มจะเปลี่ยนไปไหม
นางเอกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่ามาถึงตอนแรกก็
แวบใส่เลย
นี่ค่ะนี่ค่ะคนนี้ก็
แบบ
ยังไงคะ
นี่เขาเป็น
คนนี้ก็เปลี่ยน
ต้อนรับต้อนรับ
คนนี้ก็
ต้อนรับ
เขา
เปลี่ยนเปลี่ยนมากเลยค่ะคนนี้
อย่างดีเลยคะ เออไม่คล่องเลยเหรอคะ
จริงๆไม่เคยไม่ค่อยไม่ได้รับบท comedy เท่าไหร่แต่ว่าพอมารับงานของเติ้ลนะคะ
ค่ะ
คือเขามี vision จริงๆอ่ะเขาสามารถจริงๆต้องขอชมคือเขาสามารถออกแบบในบทให้มันดูมีอะไรแล้วเราแบบเฮ้ย
The Vision
เขาทำได้ยังไงอ่ะ
แล้วฝีมือพี่พิมพ์ก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช
ใช่ใช่
ต้
่
องฝากทุกคนด้วยอะค่ะฝากแล้วกองก็ช่วยสอนเยอะ
แล้วก็ พี่พิมพ์เนี่ยคือตอนแรกที่มา
ค่ะ
fitting อ่ะเราก็เข้าใจว่าพี่พิมพ์มาพูดอีสานได้ทุกคน่
ใช
หมดเลยเข้าใจพี่พิมพ์นะพี่พิมพ์มาถึงพี่พูดอีสานไม่ได้นะก็บอกโอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรา
ทุกคนคิดว่าพูดได้
เดี๋ยวค่อยฝึกกันไป
ช่วยๆกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผ่านไป2คิวเองหลังจากนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพี่พิมพ์เลยคือพี่พิมพ์เขาพูดได้ประมาณ
คล่องเลยเหรอคะ
70-80% ที่เหลือ 20% มาเอาตรงหน้างาน
มาหน้างาน
ปรับมา
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเสียน้ำตาเพราะว่าเครียด
ใช่ เครียด
ไม่เคยได้เล่นอีสานแต่ว่าพอมาทำการบ้านแล้วแล้วกองช่วย
ค่ะ
ครับ
ทุกคนนักแสดงช่วยกันหมดเลยอะค่ะเป็นทีมเวิร์กมันก็เลยออกมาก็
ครับ
happy สนุกสนาน
happy มีความสุขค่ะ
นอกจากที่ยืนอยู่ตรงนี้ยังมีอีกเยอะใช่ไหมคะนักแสดงอีกคับคั่งมีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
ครับ ใช่ มีพี่ปูด้วยนะครับนี่เป็นแม่ของนางเอกนะครับ
ค่ะ
เป็นแม่หรือพี่สาวไม่รู้อะนะ
เป็นพี่สาวแล้วดูผมแบวใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่พี่ปูในเรื่องก็เป็นตัวละครสำคัญพี่หนุ่มนะครับ
แล้ว
ค่ะ
แต่ไม่บอกดีกว่าไม่อยากจะ spoil
พี่หนุ่มอยู่ไหนอะ
พี่หนุ่ม
ใช่ไม่อยากจะ spoil
ยังมีเรื่องที่แบบมีความลับต้องไปค้นหาอะไรอีกนะ
แต่ผมขอเปิดเผยเปิด
เปิดสิฮะ
ตัวละครลับหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
คุณแทนตะวัน
แทนแทนแทน
สวัสดีครับ
ต้องเปิดตัวละครลับ
แทนแท นมาดาวทำเสียงให้ด้วย
พระเอกใหม่ นะครับแกะกล่อง
แทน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 
ค่ะ
ครับ
แกะกล่อง
เกรงไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ อะไร
ก็
เกรงไหม
ติดปาก
นิดหน่อย
ครับน้อง
อะไรติดปากมึง
อ๋อ
ไม่ใช่
เอาออกสักนิดนึงครับ
เรียบร้อยครับ
เอ้า
ดูแล
อ๋อของบวงของบวงของ
บ้าน
ครับผม
ฟูมฟัก
ครับผม
น้องแทนตื่นเต้นไหมครับ
ก็ นี่ก็เป็นเรื่องสองแล้วครับที่ได้ร่วมเล่นกับพี่เติ้ลนะครับเป็นโอกาสรอบที่สองก็ขอบคุณพี่เติ้ลก่อนเลยครับ
อ่า
ครับผม
อยู่เป็นอยู่เป็น
<laughs> ก็ ไม่มีอะไรครับก็ พี่ๆที่กองก็น่ารักทุกคนเลยครับช่วยแทนทำให้แบบ
คุณน่ะเล่นเป็นอะไรบอกเข้าไปว่าคุณเล่นเป็นอะไร
อ๋อโทษครับ ก็แทนครับรับบทเป็นไตรทัพครับ ก็ look character ก็จะ bad bad ชาวไร่ก็เหมือนเนี่ยพระเอกของเราพระเอกหนึ่งก็ bad bad
เพลงหนึ่ง
ไม่เหมือนพระเอกนะ
เออ
เมื่อวานก็อมไม้ขีดตลอดวันเลยเพราะว่า character bad
ครับ
อ๋อเป็น bad bad อะ
ได้
นี่มันไม่เข้ากางเกงเนี้ยเข้าซีนยังมีไม้ขีดอยู่นี่อยู่เลย
bad bad เอา
เออไหนอมดิเอาดิดูดิ
ยังไงคะ
เท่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 นะเท่
นี่
bad bad หน่อยคะ
แต่วันนี้ไม่ใช่ผมทรงนี้ครับต้องแบบ
อ๋อ
แสกกลางเท่ๆ bad bad นิดนึง
ครับ
น่ารักทุกคนนะ
เรียบร้อย มันเป็นคนเรียบร้อยมากคืออยู่กองก็ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแล้วเวลาเล่นก็ต้องแบบ ต้องใช้ต้องคุยกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็ต้องทำการบ้านเยอะมากยังไงฝากแฟนๆละครด้วยครับ
ละลายไป อ๋อฝากรบกวนฝากอีกทีค่ะตอนนี้เริ่มเปิดกล้องไปประมาณนึงแล้วเนาะ
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้ประมาณน่าจะเกือบ 20% ของทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เรา น่าจะถ่ายต่างจังหวัด หลายๆมากกว่า1หรือ2จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องฝนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การถ่ายทำเราค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็รวมถึงมีซีนที่มันเป็นซีนที่ค่อนข้างจะเป็นซีนใหญ่
ค่ะ
หลายๆซีนแล้วก็เป็นซีนที่ต้องใช้เทคนิคหลายๆซีนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้งานอาจจะ ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็หวังว่าจะได้ทันดูกันในเร็วๆนี้ครับก็พยายามจะรีบให้เร็วที่สุดครับ
ผู้บ่าวอีสานมาฝากละครหน่อยครับ
ครับผม
ฝาก
ก็ขออนุญาตฝากละครนะครับผม ก็ฮักหลายมายเลดี้ครับรับรองว่าม่วนแท้ๆเป็นละครแบบ feel good แต่ว่ามีดราม่าจักหน่อย แต่ว่าม่วนแท้ๆครับ ฝากเบิ่งนำเด้อครับเป็นกำลังใจให้นำเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะไปนะขอบคุณค่ะ
เดิน
เอ็นด
ไม่ได้พอได้แล้วเขาเรียกพูดูเป็น
มึง กูไปอยู่ตรงไหนดีวะ
ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง
อันนี้มันอยู่ตรงไหน
พระเอกนางเอกมาชีมาชี มายืน
เออยืนหน้าหน่อยดีเอออย่างเงี้ย
มา นั่น อ้าวแล้วอีกคู่ล่ะคะมาสิคะ มาลูกแฟน มาผัวลูกสะใภ้
โอ้โหตัว FC ฝ้ายเยอะมากเลยอ่ะ